ถ้าอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี อยากให้ผู้ชายเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรานะคะ มีความรักให้กับเราเอาใจใส่ เรานะคะ เห็นเราเป็นคนสำคัญนะคะ สิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องปฏิบัติกับตัวเองก็คือเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อน ดูแลความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อนนะคะ นั่นหมายความว่าการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองหมายถึงว่า เรื่องของการรักตัวเองนะคะ การเอาใจใส่ตัวเองนะคะ การให้ความสำคัญกับตัวเอง อย่างเช่นเรื่องของความรักตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าถ้า พูดถึงในเรื่องของความรักตัวเอง บางคนนี่ก็อาจจะแบบว่าเออฉันก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีกินอาหารคลีนนะคะ ออกกำลังกายดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ อันนั้นมันก็ดีค่ะ นั่นคือคือคุณมีความรักในตัวเอง เอาใจใส่ตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเรื่องของความรู้สึกข้างในเราจะต้องรู้จักรักษาความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่า ถูกใครมาทำลายความรู้สึกของเรานะคะ แม้แต่กระทั่งคู่ของเราหรือแฟนของเรา นึกออกไหมคะ การรักษาความรักนะคะ การรักษาความรู้สึก <laughs> การรักษาความรู้สึกของตัวเองอะหมายความว่าคุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความรู้สึกของคุณ หมายถึงว่าคุณจะต้องแข็งแกร่งด้วยตัวเองจากข้างในคุณอาจจะกำหนดขอบเขตของตัวเองนะคะ ว่าความรู้สึกของคุณเนี่ย ถ้าเกิดแบบนี้มันไม่ใช่ คุณก็ต้องจัดการกับกับกับสิ่งที่มันกระทบกับคุณเพื่อให้คุณรู้สึกไม่ดี อันนี้ค่ะ คือเขาเรียกว่าการรักษาความรู้สึกของตัวเอง เราจะต้องรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ รู้สึกดี รู้สึกรักตัวเอง ไม่ให้ตัวเองรู้สึกแย่นะคะ อยู่ในพลังงานที่สูงๆไว้นะคะ เรื่องของการศรัทธาตัวเอง เรื่องของความซื่อสัตย์กับตัวเอง เนี่ยคือการรักตัวเองนะคะ นี่คือการรักตัวเอง รักษาร่างกายของตัวเองอ่ะทุกคนหลายๆคนอ่ะทำสามารถทำกันได้อยู่แล้วอะค่ะ อย่างเช่นเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของเอ่อการกินอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือเป็นการรักษาตัวเองนะคะ จะต้องดูแลตัวเองแบบนี้ นี่คือการรักตัวเอง มันมีอีกหลายๆอย่างมากๆนะคะ แต่สิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการดูแลรักษา ความรู้สึกของตัวเอง ไม่ให้มีใครมากระทบความรู้สึกของตัวเอง ให้ตัวเองรู้สึกเสียใจ ให้ตัวเองรู้สึก ไม่ดีข้างในนะคะ เราจะต้องเป็นคนที่อยู่ใน vibration ที่สูงๆเข้าไว้นะคะ นึกออกไหม เราจะต้องแบบไม่ไม่ดาวนะคะ เราจะต้องอัพเข้าไว้ รู้ป่ะนะคะ แล้วก็เรื่องของความสำคัญนะคะ เรื่องของความสำคัญหมายความว่าตัวเราเนี่ยเราจะต้องรักษาความสัมพันธ์กับตัวเองยังไง คือหลายๆคนเข้าใจว่าการที่ผู้ชายจะรักเราจะต้องเป็นคนที่จะต้องตามเขา จะต้องเป็นคนที่ คอยห่วงใยเขาดูแลเขา take care เขารายงานเขานะคะอันนี้มันจะทำให้ผู้ชายรักนะคะมันก็ใช่ค่ะแต่ไม่เสมอไปการให้ความสำคัญกับตัวเองหมายความว่าคุณต้องแยกให้ออกว่าคุณเองมีความสำคัญมากกว่าผู้ชาย นั่นหมายความว่าคุณจะต้องไม่เอาเวลาของคุณไปไล่ล่า ตามผู้ชายนึกออกไหมครูเชื่อว่าหลายคนเป็นนะคนที่ประสบความสำเร็จในความรักนะคะคนที่ออกมาให้ความรู้เรื่องนี้คนที่ออกมา เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้มีเยอะมากที่ว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนแบบนี้ค่ะเป็นคนที่ไล่ตามผู้ชายเป็นคนที่ไล่ล่าผู้ชายเขาเรียกว่าทำตัวเป็น เอฟ ซี ผู้ชายนึกออกไหมคือ จริงๆเราจะต้อง ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนนะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องใช้เวลาในเวลานี้กับตัวเองนะคะอย่างเช่นคุณจะพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือด้วยการทำ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องทำในเวลาที่คุณต้องการทำจริงๆแล้วก็เสมอๆอย่างเงี้ยค่ะแต่มีผู้ชายมาคั่นเวลาอย่างเงี้ย คุณจะไม่ say yes กับผู้ชาย หมายความว่าเขามาคั่นเวลาของฉันในวันที่ฉันต้องทำบางสิ่งบางอย่าง นี่คือนี่คือตัวอย่างของการให้ความสำคัญกับตัวเอง คือ คุณ สามารถที่จะกำหนดแล้วก็เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้อะนะคะซึ่งไม่ได้ให้ให้ซึ่งไม่ได้มองว่าผู้ชายมีความสำคัญกับตัวคุณมากกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่หรือ passion ที่คุณทำอยู่นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นนะเนี่ยคือเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนนะลองลองคิดดูว่าดูว่าคุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าตัวเองนะคะ นอกจากคุณให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วนะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะก็คือการใส่ใจตัวเองก่อนผู้ชายเสมอนะคะการใส่ใจความรู้สึกของตัวเองเช่นการใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะจะแคร์ความรู้สึกเขามากกว่าอย่างเช่นเวลาที่เขาทำผิดเนาะคุณรู้รู้อยู่ว่าเขาทำผิดนะคะคุณรู้รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนผิดแต่เขา แค่มาอ้อนวอนขอโทษนะคะ มาอ้อนวอนคุณนิดนึงขอโทษคุณนิดนึงแต่คุณกลับให้อภัยเขาเพราะกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณเพราะกลัวว่าเขาจะเดินหนีคุณไปเพราะกลัวว่าเขาจะเห็นคุณไม่มีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นคุณก็มานั่งเสียใจนะคะว่าคุณก็คือคุณรู้อยู่แก่ใจนะคะเพราะว่าสิ่งนั้นนะมันมันติดอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วล่ะค่ะว่าสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณรู้มามันเป็นแบบนี้และความจริงมันก็เป็นแบบนี้แต่คุณกลับให้อภัยเขา นี่คือสิ่งที่คุณไม่ใส่ใจในตัวเองก่อน ไม่ใส่ใจในความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้สึกของตัวเองนะคะ เราจะต้องใส่ใจ เราจะต้องดูแลรักษาให้ดีๆนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าให้อภัยเขาไปแล้วนะคะ ให้อภัยเขาไปแล้ว แต่ในใจลึกๆนะคะ ยังมีอะไรติดขัดอีกมากมาย มันสะสม มันสะสม ฉัน ฉันเห็นแบบนั้น ฉันเห็นแบบนี้นะคะ ทิ้งสิ่งที่ฉันให้อภัยเขาไป เพราะว่ากลัวผู้ชายหนีจากคุณไป กลัวผู้ชายเดินจากคุณไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากจะ อยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรานะคะ ไม่รักษาตัวเอง ไม่รักษาความสัมพันธ์ของตัวเองให้ดีก่อนเนี่ยนะคะ คนที่เขาจะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของเราที่มีความจริงใจให้กับเรานะคะ ที่มีความรักเราแบบจริงๆนะคะ ที่มีความรักเราแบบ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 ให้ได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ทำให้เราเสียใจ ไม่ทำให้เราเสียความรู้สึกนะคะ คุณจะต้องมีความรักและความศรัทธาในตัวเอง ในความซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆนะคะ อยากจะบอกว่าผู้ชายนะคะจะหมดความปรารถนานะคะ จากผู้หญิงที่เพิกเฉยนะคะ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อตัวเอง อย่าเพิกเฉยศรัทธาและความซื่อสัตย์ของตัวเองนะคะ ตัวเองต้องมาก่อนผู้ชายเสมอนะคะ จงรักนะคะ แล้วก็ศรัทธาในตัวเองเนาะ คลิปนี้ครูคงขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ